นี่ดูสิเมนูปังๆนะฮะหน้าตาดีนะฮะตรงปกมากๆอยากจะบอกให้โลกรู้นะฮะชาวโลกต้องมานี่คือ at not just another cup ทุกคน นะฮะไม่ไหวแล้วเดี๋ยวละลายหมดเราขอทานก่อนนะทุกคนจ๋า ทุกคนดูนะครับจะทานแล้วค่ะ น่าทานไหม ชื่นใจอร่อยมากทุกคน อุ๊ยรสชาติดีสุดๆนะที่สำคัญคือหน้าตาดีเราจะเริ่มอะไรก่อนดีฮะทุกคน เราจะกินแบบ Turkish egg ก่อนไหมฮะ หรือจะเป็น toast seasonal fruit นะฮะ ทุกคนเอายังไงดีเริ่มไม่ถูกหน้าตาดีทุกคนเลย หน้าตาดีมากทุกคนจ๋า เดี๋ยวถ่ายบนเฮลิคอปเตอร์ให้เฮลิคอปเตอร์ถ่ายบนเบื้องบนนะฮะ ทุกคน เลิศมากขอบอก อ่ะมาเริ่มสักทีทุกคนจะเบาๆเนาะ นะฮะ กินไม่ถูกเลยทุกคน ป้อน อร่อยมากอันนี้ สุดยอด น้ำผึ้งค่ะทุกคน ไม่มีมือจากนั้นน่ะสิต้องพอสกล้องไว้ก่อนใช่ไหม อร่อยมากอันนี้ mint tea lime เนี่ยเขาทำทุกวันสดๆเลยนะทุกคนอร่อยมากกินจริงนะฮะไม่ใช่แบบมาถ่ายเฉยๆทุกคน เลิศมากทุกคนลูกค้าเข้าตลอดแน่นปังมากค่ะ Not just another cup ทุกคน เรามากินแบบ Turkish egg กันนะทุกคนนะมือหนึ่งถ่ายไปแล้วก็กินไปทุกคนอุ๊ยไม่อยากจะกินเลยอะทุกคนเพราะมันดูแบบ น่าทะนุถนอมมากเลยอะทุกคนนายกชิมดูนะทุกคนนะ อุ๊ยตายแล้วทำไมหน้าตาดีจังเลย นี่ไข่ กินกันแบบ เดี๋ยวก่อนนะขออนุญาตพอสกล้องก่อนนะทุกคนน่าอร่อยมากชิมแล้วรสชาติเลิศมากเมนูเจ๋งว่ะ ทุกคนอร่อยมากทุกคน เนี่ยบรรยากาศภายในร้านเราไม่อยากจะถ่ายเยอะค่ะเพราะเขาเป็นส่วนตัวไงฮะ ชั้น1ชั้น2ปังมากค่ะเรานั่งข้างนอกพูดสบายๆไม่ต้องเกรงใจมากอะค่ะเพราะว่าเสียงจะได้ไม่ไปกลบกันทุกคน อร่อยมาก อร่อย อาหารเช้า all day breakfast นะไม่ผิดหวังจริงๆทุกคน Not just another cup นี่ไม่ได้อวยนะ ไม่ได้อวยนะนี่ด้านในค่ะทุกคนเรานั่งด้านนอกนะฮะ อยู่ในสาทร10ทุกคนต้องย้ำฮะอย่ามาอย่าหลงนะฮะ ไม่ไกลจากซอยคอนแวนต์สีลมเลย ทุกคนแต่จริงๆเรามีเมนูเยอะนะ Not just another cup เนี่ย เมนูอลังการมาก นะฮะเป็นอาหารเช้าที่แบบเลิศมาก นะฮะ นี่ค่ะ นี่เขาจะเป็นแนว ร้านเดียวกันนะทุกคน เครือข่ายค่ะทุกคนเขาเรียกเครือข่าย เครือข่ายของความสำเร็จโอ้ตายหน้าตาดีมากเลยทุกคน นะฮะ เลิศมากดูสิ ไม่ใช่อวดนะฮะเมนูเขาคุณภาพมากทุกคนตรงปกมากเลยต้องใช้คำนี้เลยทุกคน อร่อยมากค่ะกินแล้วถูกปากคนไทยทุกชาติชาวโลกนะฮะ อันนี้ค่ะที่เรากำลังจะรับประทาน ทำเลทองมากๆทุกคน สาทร10ครับทุกคน นะฮะ เราพาไปเดินดูข้างในกันบ้างดีกว่าไหมนี่ค่ะลูกค้าจะอยู่ถึงข้างบนข้างล่างมาตลอดเลยค่ะทุกคนจ๋า เลิศมากร้านนี้ปังมากทุกคน ปังจริงปังจังอร่อยมากกินแล้วแบบ แต่เราเอาแต่พูดไงก็เลยยังไม่กินหมดสักทีหนึ่งนะฮะเป็นพาสต้าเป็น main dish ก็มีเป็น main ก็มีค่ะทุกคน เลิศอะชอบจังเลยทำเลทองมากๆทุกคน นะฮะ ชื่นใจเนาะเห็นร้านประสบความสำเร็จนะทุกคนจ๋า น้องๆก็บริการด้วยหัวใจจริงๆเลยนะเนี่ยค่ะถึงบอกทำงานบริการไม่ได้แต่เพียงหน้าที่นะมันคือจิตใจที่ออกมาจากรอยยิ้มการทักทายกันเองนะฮะแววตาให้เห็นถึงความจริงใจมากๆมาทุกคนทาน Mango Bowl กันทุกคน อุ๊ยไม่น่าทานเลยอะน่าจะเก็บเอาไว้ดูเล่นสักแบบตลอดไปเนาะแต่มันก็ต้องทานอะของทานมันสวยงามแบบนี้จะมานั่งดูอย่างเดียวไม่ได้ค่ะเรียกว่า สวยงามและแถมอร่อยปังมากคุณภาพนะคะสุขภาพด้วยจ้ะทุกคนจ๋า ดูซิเครื่องดื่มแต่ละอย่างก็อร่อยแซ่บเข้มข้น ทุกคน อร่อยมากค่ะ Mango Cup Mango Bowl อาซายอาเคียอาไซอาไซอาไคโบเนี่ยโอ้โฮเรียกยากมากค่ะทุกคน สุขภาพมาก อืม อร่อยมากทุกคน มิน่าล่ะคนเลยมาเยอะอะ เมนูเขาแบบ เลิศเลออลังการ มากๆ ทุกคน enjoy นะเนี่ยมานะฮะ มีทั้งเบาๆค่ะ something light มีทั้ง healthy เมนู สลัดก็มาค่ะพวก toast อะไรเต็มเลยค่ะ อันนี้ที่เรากินไปเมื่อกี้นะยังกินไม่หมดเพราะว่าเรามัวแต่พูด แซนด์วิชก็มีทุกคนจะเอายังไงอะครบถ้วนเลย Around the world ค่ะ อืม อืม อร่อยมากทุกคน ต้องบอกให้โลกรู้ว่า The best cafe เลยแหละ เลิศมากทุกคน อืมบลูเบอร์รี่เป็นเม็ดๆ เป็นลูกๆ สุดยอดฮะ ช่องของเราเป็นช่องเล็กๆนะฮะ แต่เราก็ภูมิใจฮะได้ นำสิ่งดีๆคาเฟ่ดีๆที่พักดีๆเดี๋ยวเดือนตุลา เกาะกระดานนะฮะ เขาจะชวนเชิญไปถ่ายทำ4 วัน 5 วัน 4 คืนเลยนะ แล้วก็ที่คลองใหญ่จะไปประมาณปลายกันยาเขาก็ชวนแล้ว บางที่นี่เราติดต่อไปบางที่เขาก็เห็นจากคลิปไม่รู้เขารู้ได้ยังไงเนาะเขาก็ติดต่อมาก็มีครับทุกคนอันนี้ถือว่าได้รับเกียรติมากๆเลยแต่เราก็ไปให้ด้วยน้ำใจไมตรีจริงๆนะฮะที่เขาอุตส่าห์ให้เกียรติเรา เลิศมาก อร่อยมาก เดี๋ยวมาต่อ EP หน้ากันทุกคน